เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อสองนะคะ If three R equal eighteen, what is the value of six R plus three? ข้อนี้มาแบบสั้นๆง่ายๆเลยนะคะทุกคน ต้องเก็บให้ได้แล้วนะ เขาบอกว่า สาม อาร์ เท่ากับ สิบแปด แล้ว หก อาร์ บวก สาม เท่ากับเท่าไหร่ ที่จริงอันนี้นะคะ ง่ายใช่ไหมทุกคนทุกคน สาม อาร์ เท่ากับ สิบแปด แล้ว หก อาร์ เท่ากับเท่าไหร่ หก อาร์ บวก สาม เท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาเริ่มต้นนะคะที่อะไรเอ่ย value เนาะก็คือค่าเนาะ หก อาร์ บวก สาม มีค่าเท่าไหร่ ก็คือเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง อ่ะ แสดงว่า หก อาร์ บวก สาม ถูกไหมคะทุกคน สิ่งที่เราต้องการนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามี สาม อาร์ ใช่ไหม แสดงว่า สองคูณ สาม อาร์ บวก สาม เท่ากันไหมเอ่ย สองอันนี้ เท่ากันเนาะใช่ไหม มันก็คือ หก อาร์ บวก สาม เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ สอง สาม อาร์ คือเท่าไหร่คะทุกคน สาม อาร์ คือเท่าไหร่เขาบอกมาแล้ว สิบแปด เนาะ แล้วก็ใส่เลยนะคะ สิบแปด บวกอีก สาม นะ ก็จะได้ว่า สองคูณสิบแปด นะคะ ต้องคิดในใจหรือว่าทดเอาเนาะ เพราะว่าข้อนี้เขา เพราะว่าชุดนี้เขาไม่ให้ใช้เครื่องคิดเลข เพราะฉะนั้นเราก็อ่ะทดเอาก็ได้ สิบแปด นะคะ คูณสอง หก ทดหนึ่ง สาม สามสิบหก นะคะ แสดงว่า สามสิบหก บวก สาม เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ คำตอบคือ สามสิบเก้า นั่นเอง ถูกต้องแล้วค่ะ ได้แล้วนะทุกคน ได้แค่นี้เลยนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะทุกคน ง่ายๆเนาะ อันนี้นะคะเป็นวิธีแรกเนาะ เราจะแทนแบบ สาม อาร์ ไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ถนัดเนี่ย สามารถทำวิธีที่สองได้ก็ได้นะคะ ก็คือการย้ายให้มันเหลือแค่ R ก่อนเนาะ แล้วเราก็ค่อยเอาไปแทนอีกทีหนึ่ง ได้ทั้งสองวิธีนะคะ เหมือนกัน เอาตามที่ถนัดเลย ถ้าใครถนัดแบบนี้นะคะ ก็ ก็ เอ่อ อาจตอน ตอนนี้อาจจะลองฝึกทำแบบนี้ได้ แบบลองฝึกทำแบบนี้บ้างก็ได้นะคะ เพราะที่จริงแล้วมันก็ไวกว่านิดนึงเนาะ แต่ถ้าไม่ถนัดจริงๆนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปนะ เพื่อความมั่นใจดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันก็ใช้เวลา อ่า มากกว่าแค่นิดเดียวนะคะ เขาบอกว่า สาม อาร์ เท่ากับ สิบแปด ใช่ไหมคะ แสดงว่า R เท่ากับ สิบแปด นี่นะคะ ก็คือหารสามทั้งสองด้านเนาะ เวลาเราจะทำอะไรกับสมการก็ตามนะคะ เราต้องทำทั้งสองด้านอย่างเท่าเทียมกันเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ตัดเลยนะคะ สามกับสาม ชึบชึบนี่ก็คือ สิบแปด ส่วนสามเนาะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สิบแปดหารสามได้ หก นั่นเอง ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หก อาร์ บวก สาม ก็ต้องเท่ากับ หก คูณกับ หก แล้วก็เอาไปบวก สาม เนาะ ก็จะได้ว่า หกคูณหก ได้ สามสิบหก นะคะ บวกอีก สาม ก็จะได้ว่าคำตอบคือ สามสิบเก้า ใช่แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ ข้อนี้เนี่ยง่ายสุดๆเลยนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะ ใครพลาดข้อแบบนี้เนี่ย เสียใจแย่เลยนะคะทุกคน ข้อสองนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ เขา เขาบอกเราแล้วว่า if three r equal eighteen what is the value ก็คือค่า of six r plus three เขาอุตส่าห์บอกเราขนาดนี้นะคะ ต้องเก็บได้แล้วนะข้อนี้ วิธีทำก็มีสองวิธีนะคะ ก็คือการแทน สาม อาร์ ไปเลยเนาะ นี่ แล้วก็รู้ว่ามันคือหกคูณสองคูณสามเนาะ ก็คือ สองคูณ สาม อาร์ นะคะ บวกสามเท่ากับสอง แทน สาม อาร์ เข้าไปก็เป็น สิบแปด บวกสาม ก็ได้ สามสิบหก บวกสาม คือ สามสิบเก้า นั่นเอง ส่วนข้อ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือหารให้เหลือแค่ r เนาะ r เท่ากับ สิบแปด ส่วนสาม ซึ่งก็คือ หก นั่นเอง เราก็จะได้แล้วว่า หก คูณกับ r ก็คือ หก คูณกับ หก บวก สาม เท่ากับ สามสิบหก บวก สาม เท่ากับ สามสิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ D dog ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
อากาศร้อน ต้องกินไอติม ถ้าอยากยิ้ม ต้องดู Nestle School